เออเอกระวังค่ะอ๋อเดินได้เหรอลูกเดินได้เปล่าพี่ภาวินระวังหน้าคว่ำนะครับ เก่งจังเลยเก่งจังเลยระวังหน้าคว่ำนะครับ เออดีใจดีใจดีใจเออพี่ภาวินดีใจ ดีใจ ดีใจดีใจ โอ้โหขนอุปกรณ์มาเองจากบ้านเลยครับไม่ง้อใคร เจ้าพ่ออุปกรณ์อยู่ที่นี่เอง เอาแล้วนะครับ มาเล่นน้ำมาแล้วนะครับลงครับโอเคเนี่ย โอเคเนี่ย โอเคเนี่ย ไม่อันนี้เราขนมาเองเลยครับเด็กๆแถวนี้อาจจะอิจฉา นิดหน่อยอาจจะมอง ก็หนีตรง อ่ะลงโอเคเนี่ยเร็ว โอเคเนี่ย โอเคเนี่ยเร็ว เร็วพี่ภาวิน เร็ว เร็ว ตรงนี้นะถ้าจำได้ คือที่ที่พี่ภาวินมา มาเล่นหิมะอ่ะที่มาลากกันไปลากกันมาเมื่อตอนที่หน้าหนาวอ่ะ มันแข็งเป็นน้ำแข็งเลย แต่ดูตอนนี้สิ แต่ดูตอนนี้สิ ดูตอนนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเคยแข็งเป็นน้ำแข็ง
Vänta, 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 vänta.
เดี๋ยวคนเยอะไม่อยากจะถ่ายอ่าพี่ต่ายลงไปแล้วป้าต่ายลงน้ำไปแล้วอย่างไวเลย ป้าต่ายลงชุบ อ่ะพี่ภาวิน พี่ภาวินแล้ว คนเยอะมาก คนมองง่ามากมากเลยมองง่ามากๆ
อ้าวเนี่ย
โดนทั้งตัวยังภาวินโดนทั้งตัวยังตัวไม่โดนเลยโดนแต่โดนแต่ครึ่งตัว อ้าวโอเคเนี่ย
เนี่ยแล้ว
เย็นมาลูก พี่ภาวินเร็ว พี่ภาวิน พี่ภาวินโอเคเนี่ย ไม่เล่นมาม่าเก็บนะมาม่าไปเก็บใส่ที่รถป๊าป๊านะ
Celine! Celine!
ภาวิน
Kom upp nu! Nu, kom.
เร็ว Sista gången อ่ะ sista gången เอาแล้วนะเอาแล้วนะ อ้าว bra นะคะนี่ก็คือความสุขของเด็กๆโอ้โห ลึกไปลึกไปแหมนั้นก็ลึกไป
โอ้
เวลานั้นมันจะไหลลงมาตรงนี้หน่อยนึง
ไม่เป็นไร เริ่มเปียกแล้วไง เชื่อ
เป็นไงมั่งลูก อ่าเดี๋ยวมาม่าจะถ่าย จะถ่ายให้ดู บรรยากาศ เมื่อก่อนนี้เคย เคยเป็นน้ำแข็ง ละลายหมดแล้ว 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 ละลายหมดแล้ว
ตายไปไหนแล้วป้าต่าย
ป้าต่ายขึ้นมาแล้วมั้งนั่นไงขึ้นมาแล้วป้าต่ายขึ้นมาแล้ว
แล้วป้าต่ายขึ้นมาแล้วต่ายได้น้ำแล้ว
เป็นไงอุ่นไหม อุ่นสบาย อุ่นของพี่ต่ายเอกบอกว่าอุ้ย
พี่เบน ไปเล่นน้ำกัน
ไป
เล่นน้ำไป
อ่าไป ไปแล้วค่ะ